หากใครกำลังสนใจเติมเกมราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง สองหมื่นแปดพัน คน หรือเว็บไซต์ได้ สอง ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมขวาบนของคลิปเชีสวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาละทุกคนตอนนี้เราก็อยู่เกม Metal Slug นะทุกคน ก็ตอนนี้มีโหมดใหม่เข้ามาเป็นล่าอวกาศนะทุกคน ก็สำหรับโหมดนี้ ใครที่เล่นมานานน่าจะคุ้นเคยนะ โหมดนี้เป็น การเล่นที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะทุกคน อันนี้ผมจะไม่ถ่ายด่านหนึ่งขีดหนึ่งถึงหนึ่งขีดสามนะทุกคน อันนี้มันง่ายเกินไป เดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทที่สองขีดหนึ่งแล้วกัน รู้สึกอ่ารอบนี้น่าจะมี skill ตัวใหม่มาสอง skill นะ แต่น่าจะต้องปลดล็อกช่วง ด่านหลังๆเลย อ่ะผมก็จะใช้เจ้าตัวฉลามกับ missile ติดตามเป็นหลักนะทุกคน ก็สำหรับโหมดนี้ ถ้ามียานพาหนะสีทองถือว่าจะดีมากๆเลยนะทุกคน แทบจะได้เปรียบเลยแหละ แล้วก็การเลือกอาวุธอย่าลืมเลือกตัวไอ้เขาเรียกว่า buff ของอาวุธด้วยนะทุกคน เลือก buff ที่มันตรงกับอาวุธนะ ถ้าเลือก buff ไม่ตรงรับรองขึ้นอาวุธทองไม่ได้แน่นอน อ่ะอันนี้ไม่มี buff ของอาวุธนะทุกคนก็เปลี่ยน อ่ะเหมือนรอบนี้จะ อัพของไวตีบอสของแป๊บเดียวตายนะทุกคนรู้สึกด่านสองอาจจะยังไม่ยากสำหรับผมเท่าไหร่ อ่ะบอสมาแล้วชุดแรก อือหือถือว่าบางมากสำหรับบอส เอาละ monster เริ่มถึก เริ่มอึดนะทุกคนเริ่มยิงไม่ตาย เออผมชอบไอ เขาเรียกนะ skill ใหม่ ของอันนี้จัง รู้สึกอ่า buff เสริมอาวุธนี่ก็คือน่าจะเป็นตัวเพิ่ม ไอ้ move speed ป่ะ ถือว่า เห็นด้วยดียิ่งสำหรับโหมดนี้ โหมดนี้ถ้าวิ่งเร็วนะอื้อหือได้เปรียบอะหลบ monster คือดีงามมาก อ่ะบอสมาแล้วบอสเล็กบอสเล็ก บอสเล็กพยายามฆ่าทิ้งให้หมดนะทุกคนมันจะมีกล่องทองออกมาอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าสู้ไม่ไหวก็แนะนำหนี บางทีอาจจะไม่ได้ตีบอสได้ตลอดนะ อาจจะต้องหนี อ่ะตอนนี้ทองสองอันแล้ว ถือว่า สบายแล้วนะตอนนี้ อือหือเปลี่ยนไม่ได้ด้วยตายแล้ว เหมือนตัวดาวกระจาย น่าจะขึ้นทองไม่ได้นะทุกคนเสียดายมาก อย่างนี้ก็สามารถได้ขึ้นทองแค่สามอันเป็นหลักเอ้ยสี่ดิถ้าถ้ารวมปืนนะ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะทุกคนสำหรับอ่าช่วงด่านสองขีดหนึ่งถือว่ายังไม่ยากยังผ่านได้ อ่าเหลือเวลาอีกประมาณสองนาที อันนี้น่าจะจบประมาณที่เจ็ดนาทีนะ เริ่มแน่นแล้วทุกคน อือหือ ต้องยืดให้ได้อีกนาทีหนึ่ง จะไหวไหมเนี่ยเออเหลือนาทีเดียวแต่เลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้ว โอ้ยไม่มีกล่องเลยทุกคน กล่องเลือดไม่มี ครึ่งนาทีสุดท้ายทุกคน จริงๆถ้ามันจะล่อนะวิ่งฉีกยาวเลยก็ได้นะทุกคนแบบเนี้ย ถ้ายิ่งฉีกตรงยาวอ่า monster ก็จะตามไม่ทันนะ ฝั่งฝั่งที่อยู่แบบไกลๆอ่ะ รอดไหมเนี่ย missile บอสก็ไม่ใช่เบานะ แรงอยู่นะ อ่ะ จบที่เรียบร้อยสำหรับ สองขีดหนึ่ง ก็หลักๆประมาณนี้นะทุกคน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าชอบคุณเคก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ เราขอ